แปลบทสัมภาษณ์สุดพิเศษ ตามรอยความสำเร็จของบอสลิซ่า ตบหน้าแอนตี้ ลิซ่าผงาดขึ้นปกนิตยสาร Billboard 10 ปก ใน 10 ประเทศ สวัสดีจ้า แฟนๆ ทุกท่านวันนี้แอดจะมาเมาส์มอยข่าวของน้องลิซ่าของเรา ที่ทำให้แอดทั้งขำ ทั้งสะใจ และปลาบปลื้มใจในเวลาเดียวกัน นั่นก็คือน้องลิซ่าของเราได้ขึ้นปกนิตยสาร Billboard ซึ่งเป็นเรื่องที่แอดปลาบปลื้มใจมาก เห็นข่าวนี้แล้วแอดยิ้มไม่หุบจริงๆ แค่คิดถึงก็ฟินแล้ว แต่ที่ตลกก็คือ ก่อนหน้านี้บอสลิสของเราได้ขึ้นปกนิตยสาร Vanity Fair ซึ่งเป็นนิตยสารที่เกี่ยวกับนักแสดงระดับโลก แต่เจอแซะจากแอนตี้ว่าผลงานเพลงไม่มีกระแส ก็เลยมาหาแสงกับนิตยสาร Vanity Fair แอดว่า ใครที่คิดแบบนั้นอาจจะต้องรีบเปิดหูเปิดตาบ้างแล้วล่ะ และวันถัดมา เรื่องที่ทำให้แอดขำก็คือบอสลิสของเราได้ปล่อยผลงานการขึ้นปกนิตยสาร Billboard ที่เป็นนิตยสารเกี่ยวกับวงการดนตรีทั่วโลก โอ้ย แอดขำเกือบขิด เพราะมันเหมือนการตบหน้าแอนตี้แบบเต็มๆ แต่ที่สะใจสุดๆก็คือ น้องลิซ่าไม่ได้ขึ้นปกแค่ฉบับเดียว แต่ขึ้นปกถึง 10 ปกใน 10 ประเทศทั่วโลก เอาจริงๆ มันเหมือนกับการปิดปากเหล่าแอนตี้ไปเลยนะ แอดนี่สะใจมากเลยจริงๆ เพราะเหมือนกับการเอาผลงานเพลงที่ปังๆ มาทุ่มใส่หัวแล้วก็ตบหน้าพวกแอนตี้ แบบให้หัวขมำหน้าหงายกันไปเลย แอดว่าแฟนๆลิซ่าคงต้องยิ้มรับความสำเร็จของเธอไปด้วยกันนะ เพราะว่าเธอไม่เพียงแค่พิสูจน์ตัวเองในวงการเพลง แต่ยังพิสูจน์ว่าเธอสามารถเอาชนะทุกคำวิจารณ์ได้ด้วยความสามารถของตัวเอง รอดูความสำเร็จของบอสลิสต่อไปได้เลย
<laughs> Oh, I would love to say Grammy.
และแอดก็ได้แปลพร้อมสรุปบทสัมภาษณ์ของน้องลิซ่ากับนิตยสาร Billboard มาฝากทุกคนด้วย
Hi, I'm Lisa, and this is behind the scene for my Billboard cover, and I want to take you guys all around the world with me.
โดยในบทสัมภาษณ์นี้ ลิซ่าพูดถึงการเดินทาง และการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเธอ ในฐานะนักร้องเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จ และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก โดยเฉพาะในอเมริกาเหนือและเอเชีย เธอกล่าวถึงความท้าทาย ที่เธอเผชิญในการสร้างโมเดลใหม่ของความสำเร็จในทุกภูมิภาค และการปรับตัวในชีวิตที่เต็มไปด้วยการเดินทาง และการทำงานที่ไม่มีที่สิ้นสุด แม้ว่าลิซ่าจะเคยเรียกโซลว่าเป็นบ้าน แต่ตอนนี้เธอกลับไม่สามารถบอกได้แน่ชัดว่าเธออาศัยอยู่ที่ไหน เนื่องจากการเดินทางไปทั่วโลกเพื่อทำงาน และสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองไม่หยุดหย่อน ทั้งในลอสแอนเจลิส ประเทศไทย และปารีส เธอเปิดเผยความจริงว่าเวลาในชีวิตของเธอส่วนใหญ่ ถูกทุ่มเทไปกับการทำงาน แต่เธอก็ยังคงหาความสุขจากการสะสมของเล่น และตามหาร้านอาหารไทยที่รสชาติคล้ายบ้านเกิดเสมอ ซิงเกิล Rockstar ของเธอ สะท้อนถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยการเดินทาง และการรับมือกับความเร่งรีบ แต่ก็ไม่ขาดการมองหาความสนุกในทุกช่วงเวลา ลิซ่ายังได้พูดถึงความรู้สึกของเธอเมื่อเริ่มต้นผลงานเดี่ยว และการได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนๆ ซึ่งทำให้เธอมั่นใจ และรู้สึกดีมากขึ้นกับการทำงานในรูปแบบใหม่ของตัวเอง โดยเฉพาะลิซ่าที่ไม่เพียงแต่ทำให้แฟนๆตื่นเต้นจากซิงเกิลเดี่ยว Money แต่ยังขยายขอบเขตไปยังการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงของตัวเอง ผ่านค่ายเพลง LLOUD และการจับมือกับ RCA Record ซึ่งทำให้เธอเป็นศิลปินที่สามารถควบคุมการทำงาน และเส้นทางอาชีพของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ลิซ่าจึงกลายเป็นตัวอย่างของศิลปินเคป๊อปที่ไม่ยึดติดกับระบบเดิมๆ และเลือกเส้นทางที่เป็นของตัวเอง ไม่เพียงแต่ลิซ่า สมาชิกคนอื่นใน Blackpink ก็เริ่มต้นแสวงหาความสำเร็จในเส้นทางของตัวเองเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเจนนี่ ที่ปล่อยเพลงเดี่ยวในค่าย Columbia Records โรเซ่ ที่เตรียมปล่อยอัลบั้มเดี่ยวในเดือนธันวาคมกับ Atlantic Record และจีซู ที่โฟกัสในวงการการแสดง แต่การที่สมาชิกทุกคนของ Blackpink เลือกที่จะเป็นเจ้าของเส้นทาง และการตัดสินใจของตัวเองในวงการบันเทิงนี้ ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถ และการพัฒนาในทิศทางที่ไม่หยุดยั้ง แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ในการเปลี่ยนแปลงโลกของการจัดการเพลง และการโปรโมท แต่การที่ Blackpink ก้าวข้ามขีดจำกัดนี้ได้ ยังคงเป็นสัญญาณที่ดีว่าพวกเธอจะไม่หยุดนิ่ง และจะยังคงสร้างสรรค์ผลงานที่น่าจดจำต่อไปในอนาคต ในขณะที่ลิซ่ากำลังเร่งทำอัลบั้มเดี่ยวแรกของเธอ และวางแผนสำหรับการรวมตัวของ Blackpink ในปี 2025 เธอได้รับความท้าทายใหม่ในการก้าวจากการเป็นราชินีเคป๊อปไปสู่การเป็นบอสลิซ่าระดับโลก แม้จะเป็น CEO ของ LLOUD แล้ว แต่ลิซ่าก็ยังเขินเมื่อถูกเรียกแบบนั้น เธอขอให้เรียกเธอว่าบอสลิสด้วยรอยยิ้มอย่างอ่อนโยน แม้ว่าในช่วงที่ Blackpink กำลังเดินสายทัวร์รอบโลก จนเสร็จสิ้นในเดือนกันยายน 2023 ลิซ่าก็ยังคงทำงานหนักโดยไม่ยอมหยุดพัก เพราะรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างให้ได้ ลิซ่าเริ่มมองไปข้างหน้าเกี่ยวกับอนาคตของเธอ โดยเฉพาะในช่วงที่ Blackpink ฉลองครบรอบ 7 ปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญในวงการเคป๊อปที่ทำให้สมาชิกต้องตัดสินใจเกี่ยวกับการต่อสัญญาใหม่ และอนาคตของตัวเอง ลิซ่าและสมาชิก Blackpink ตัดสินใจทำการทำสัญญาใหม่ โดยต่อสัญญากับ YG ในนามศิลปินกลุ่มแต่ผลงานเดี่ยวจะเป็นอิสระสำหรับโปรเจกต์ส่วนตัว และลิซ่าเริ่มวางแผนเส้นทางเดี่ยวของตัวเอง โดยติดต่อกับอลิสคัง ซึ่งเธอมีประสบการณ์ทำงานกับ YG ใน LA มานาน และสนิทสนมกับลิซ่า การก่อตั้ง LLOUD ทำให้ลิซ่ามีทีมงานของตัวเอง โดยได้รับความช่วยเหลือจากอลิส ซึ่งกลายเป็นผู้จัดการของบริษัท และจูจอง หรือ เจเจ โจ ที่มาร่วมเป็นที่ปรึกษาให้กับเธอในการสร้างเครือข่ายในสหรัฐ ทั้งนี้ ลิซ่าได้ติดต่อกับ RCA ซึ่งทำให้เธอรู้สึกพอใจทันที เพราะพวกเขามีความละเอียดและใส่ใจในความเป็นตัวของเธอ RCA ยังได้ช่วยเสริมจุดแข็งของลิซ่า โดยช่วยทำให้เธอก้าวไปสู่การเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ยิ่งใหญ่ขึ้น และแนะนำเธอให้รู้จักกับชอนแบงค์เฮดนักออกแบบท่าเต้น ที่ทำงานกับศิลปินระดับโลก ซึ่งช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับการแสดงของลิซ่า โดยเฉพาะในงาน MTV Video Music Award เดือนกันยายนที่ผ่านมา ที่ลิซ่าโชว์ท่าเต้นในเพลง Rockstar ได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อมองไปถึงอนาคต ลิซ่าไม่เพียงแค่เตรียมทำอัลบั้มใหม่ แต่ยังมุ่งมั่นที่จะสร้างเส้นทางของตัวเองในวงการดนตรีระดับโลก การทำงานหนัก และการสร้างทีมที่แข็งแกร่ง จะทำให้เธอกลายเป็นบอสลิซ่าอย่างแท้จริงในปี 2025 ที่จะถึงนี้ การเริ่มต้นการเดินทาง ในฐานะเจ้าของบริษัทของตัวเองสำหรับลิซ่าไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่เธอรู้สึกตื่นเต้นมาก การทำธุรกิจของตัวเองมีหลายสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ ทั้งงบประมาณและรายงานค่าใช้จ่าย ซึ่งตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ามันมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ลิซ่ากล่าวพร้อมเสียงหัวเราะ โดยไม่คาดคิดเมื่อเทียบกับการอยู่ใน YG ที่ทุกอย่างถูกจัดการให้โดยทีมงาน แต่ตอนนี้เธอต้องรับผิดชอบมากขึ้น รวมถึงการทำงานแบบสตาร์ทอัพที่มีพนักงานน้อยกว่า 10 คน ซึ่งทำให้ทุกคนต้องทำหลายหน้าที่พร้อมกัน ในขณะที่ยังต้องผลิตงาน และพัฒนาธุรกิจไปในเวลาเดียวกัน สำหรับลิซ่า ความสำเร็จในปัจจุบันเริ่มต้นจากการออดิชั่นที่ YG เมื่ออายุ 13 ปี และการเปลี่ยนชื่อเพื่อเสริมโชคตามคำแนะนำของหมอดู ซึ่งทำให้เธอได้เข้าสู่เส้นทางเคป๊อปที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ทั้งการฝึกซ้อมอย่างหนัก และการเรียนรู้ภาษาเกาหลีในช่วงแรก แม้ว่าจะรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวในตอนนั้น แต่ลิซ่าก็มั่นใจว่าเธอเกิดมาเพื่อยืนบนเวที ในเส้นทางโซโล่ของเธอ ลิซ่าได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการพัฒนาตัวเอง ทั้งในด้านดนตรี และการเขียนเพลง แม้ว่าเธอจะไม่ต้องการพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น แต่การทำงานกับโปรดิวเซอร์ต่างๆ เช่น เท็ดดี้ ปาร์ค และแม็กมาติน ทำให้เธอสามารถทดลองทำสิ่งใหม่ๆ เช่นในเพลง Rockstar และ New Woman ที่ร่วมงานกับโรซาเลีย นอกจากนี้เพลงใหม่อย่าง Moonlit Floor ก็แสดงให้เห็นถึงอิสระในการสร้างสรรค์ที่มากขึ้นของลิซ่า ลิซ่ายังคงก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างธุรกิจใหม่ หรือการพัฒนาเส้นทางโซโล่ของตัวเอง ด้วยการผสมผสานระหว่างความสามารถทางดนตรี และการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ทั้งหมดนี้ทำให้ลิซ่าไม่เพียงแต่เป็นไอดอลที่ยิ่งใหญ่ในวงการเคป๊อป แต่ยังเป็นนักธุรกิจและศิลปินที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ที่น่าจับตามองในอนาคต ลิซ่ายังคงก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างธุรกิจใหม่ หรือการพัฒนาเส้นทางโซโล่ของตัวเอง ด้วยการผสมผสานระหว่างความสามารถทางดนตรี และการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ทั้งหมดนี้ทำให้ลิซ่าไม่เพียงแต่เป็นไอดอลที่ยิ่งใหญ่ในวงการเคป๊อป แต่ยังเป็นนักธุรกิจและศิลปินที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ที่น่าจับตามองในอนาคต ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ลิซ่าได้เติบโต และแสดงออกถึงความเป็นตัวเองอย่างชัดเจนมากขึ้น ทั้งในด้านการแสดงและดนตรี ตั้งแต่การเต้น pole dance ในโคเชลล่า ไปจนถึงการกล้าที่จะปล่อยเพลงที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย และเนื้อหาที่สะท้อนถึงความเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งต่างจากภาพลักษณ์ที่ใส ๆ ในยุคแรก ๆ ของเคป๊อป โดยเฉพาะการที่เธอเริ่มแสดงออกอย่างอิสระในเพลง และการแสดงที่คมชัดขึ้น ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือเนื้อเพลงในเพลง Moonlit Floor ที่เต็มไปด้วยข้อความที่ดูโตขึ้น และการร่วมงานในแฟชั่นโชว์ Victoria's Secret ที่เธอได้แสดงท่าทางเซ็กซี่อย่างมืออาชีพ ลิซ่ามีทัศนคติที่ดีต่อการพัฒนาตัวเอง และเส้นทางในวงการ เธอพูดถึงความยืดหยุ่นที่มีมากขึ้นในการแสดงออก ทั้งในเรื่องท่าทาง และแนวเพลง ซึ่งเธอกล่าวว่าเธอรู้สึกมั่นใจ และไม่คิดว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะทำให้ใครเดือดร้อน ตราบใดที่มันไม่ทำร้ายความรู้สึกของผู้อื่น แม้ว่าจะมีข่าวลือเกี่ยวกับความรักของเธอ แต่ลิซ่าก็ยังคงรักษาความมืออาชีพ ในการตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในขณะเดียวกัน ความสัมพันธ์ในวง Blackpink ยังคงเต็มไปด้วยการสนับสนุน และความรักต่อกัน แม้แต่ในช่วงเวลาที่สมาชิกแต่ละคนมีผลงานโซโล่ ลิซ่ากล่าวว่าเธอกับเพื่อนๆต่างก็ส่งข้อความสนับสนุนกันผ่านโซเชียลมีเดีย และโทรศัพท์หากัน หลังจากที่เจนนี่และโรเซ่ปล่อยเพลงใหม่ออกมา แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และการร่วมมือกันในทุกๆ โครงการ ขณะเดียวกัน แผนการกลับมาของ Blackpink ในปี 2025 ก็ดูจะเป็นสิ่งที่ลิซ่าตั้งตารอ แม้ว่ารูปแบบของการรวมตัวในครั้งนี้ยังไม่ชัดเจน แต่เธอก็มั่นใจว่าแฟนๆ จะได้เห็นความสนุกสนานจากการกลับมาของพวกเธอในอนาคต ซึ่งถือเป็นอีกก้าวสำคัญในการเดินทางของวงที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ และการยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของสมาชิกแต่ละคน และทั้งหมดนี้ก็คือการแปลและสรุปบทสัมภาษณ์ของลิซ่าที่แอดนำมาฝากทุกคนให้ฟังกันเพลินๆ สุดท้ายนี้แฟนๆ ทุกคนก็ได้เห็นว่าบอสลิซ่าไม่ใช่แค่ศิลปินที่มีความสามารถในการร้องเพลงและการเต้นที่ยอดเยี่ยม แต่เธอยังเป็นผู้ประกอบการที่มีวิสัยทัศน์ในการสร้างสรรค์ธุรกิจ และความสำเร็จในระดับโลกอีกด้วย ความมุ่งมั่นและความพยายามของเธอไม่เคยหยุดนิ่ง และการขึ้นปกนิตยสารระดับโลกเช่นบิลบอร์ด ยิ่งเป็นการยืนยันว่าเธอคือบอสลิซ่าตัวจริง ที่พร้อมจะทำให้โลกต้องหยุดมอง ใครที่ยังมีคำถามหรือคำวิจารณ์เกี่ยวกับเธอ คงต้องเริ่มเปิดใจแล้วล่ะ เพราะลิซ่าของเราไม่เคยหยุดก้าวไปข้างหน้า เรามาร่วมยินดีและสนับสนุนเธอกันต่อไป เพราะเธอจะยังคงสร้างตำนาน และทำให้เราภูมิใจในตัวเธอมากขึ้นเรื่อยๆ อย่าลืมติดตามความสำเร็จต่อไปของบอสลิซ่าและให้กำลังใจเธอด้วยนะทุกคน